อวสานแอคหลุม Twitter ภายใต้การนำของ Elon Musk จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ หลายๆคนน่าจะได้ยินเรื่องว่า Elon Musk จะเข้าซื้อ Twitter มากันสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ และล่าสุดวันนี้เองทาง Twitter เขาก็ออกมาประกาศเองนะว่าเขายอมรับข้อเสนอนั้นแล้ว ซึ่งหลังจากที่ Twitter ออกมาประกาศเนี่ยทาง Elon Musk เองค่ะ เขาก็ออกมาประกาศต่อถึงนโยบายที่เขาจะทำกับ Twitter หลังจากนี้ แล้วมันจะกระทบอะไรกับเราบ้าง โดยเฉพาะแอคหลุมกับแอคบอทที่วัยรุ่นชอบทำกันวันนี้ใหม่มาเล่าให้ฟังค่ะเดิมทีอีลอน มัสก์เขาก็ใช้ Twitter เป็นแพลตฟอร์มในการประกาศเกี่ยวกับบริษัทเขาอยู่แล้วแหละ ตั้งแต่ SpaceX ไปจนถึง เทสล่า นะคะ รวมถึงเขาก็ใช้พื้นที่นี้เองเนี่ยในการปั่นกระแสต่างๆเนอะถ้าเพื่อนๆเคยเห็นเนี่ยก็ตั้งแต่ Bitcoin Dogecoin รวมถึงเรื่องตลกๆต่างๆ เขาก็ใช้แพลตฟอร์มนี้ในการปั่นกระแสค่ะ ซึ่งผู้ติดตามของเขาเนี่ยก็มีมากกว่า แปดสิบ ล้านคนเลยค่ะ และในสัปดาห์ที่ผ่านมาอีลอน มัสก์เองเขาก็ได้ส่งจดหมายหา Twitter นะว่าผมลงทุนใน Twitter เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของ Twitter ที่ให้ Free Speech หรือว่าให้สิทธิเสรีภาพการพูดแก่ทุกคนค่ะ แต่ตั้งแต่ที่เขาลงทุนไปนะคะ นอกจากบริษัท Twitter เองจะไม่ค่อยเติบโตแล้ว เขาก็ยังไม่ตอบโจทย์ Free Speech เลยค่ะ เขาก็เลยมีแผนที่จะเอา Twitter ออกจากตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เปลี่ยนแปลงสี่อย่างดังนี้ค่ะ สี่เรื่องที่อีลอน มัสก์จะทำหลังจากซื้อกิจการนะคะ อย่างแรกก็คือ Twitter จะต้องกลายเป็นสังคมเสรีที่เราสามารถพูด สามารถพิมพ์ทุกอย่างลงไปได้ แม้แต่คำวิจารณ์ที่รุนแรงก็ต้องไม่ถูกลบออกค่ะ ต่อให้เราจะเชื่อเรื่องสิทธิเสรีภาพในการพูดของคนนะคะ แต่ว่ามันก็มักจะมาอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายทำให้หลาย ๆ แพลตฟอร์มเนี่ยเขามีการ protect หรือว่าป้องกันไม่ให้โดนกฎหมายเล่นงาน ด้วยการแบนหรือว่าการลบข้อความเหล่านี้ออกไปค่ะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าไอ้ข้อความที่โดนแบนโดนลบเนี่ยมันไม่ไปขัดต่อสิทธิเสรีภาพในการพูดของคน และเมื่อสองสัปดาห์ก่อนค่ะอีลอน มัสก์เขาก็ได้ตั้งโพลใน Twitter นะ ถามชาวทวิตว่าคุณคิดว่า Twitter เป็นไปตามหลักสิทธิเสรีภาพของการพูดหรือไม่ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้เน้นย้ำอีกนะว่าผลสำรวจนี้มีความสำคัญมากๆ ให้คิดดีๆก่อนตัดสินใจเลือกค่ะ ซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สอง ล้านเสียงที่โหวตไปนะคะ บอกว่าไม่ค่ะ ซึ่งใหม่ก็เห็นว่ามันสอดคล้องกันนะคะ ทุกคนอย่างที่เราเห็นว่าจะมีคนดังนักแสดงดารานักร้องศิลปินหลายคนไปจนถึงนักการเมืองหลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาโดนแบนไปจาก Twitter หรือจะเป็นเหตุการณ์อย่างในฮ่องกงนะที่มีบัญชีมากกว่า สองแสน บัญชีถูกแบนไปเพราะ Twitter บอกว่าเป็น ไอ โอ ของรัฐบาลจีนที่สนับสนุนความขัดแย้งค่ะ เรื่องต่อไปก็คือเขาจะเปิดอัลกอริทึมของ Twitter ให้กลายเป็น Open Source เพื่อให้เราเห็นถึงความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวโยงกับข้อเมื่อกี้แหละ อย่างเช่นเราพิมพ์อะไรไปใช่ไหมคะ แล้วทวิตของเราโดนบล็อกหรือว่าโดนลบ เราก็จะสามารถเข้าไปดูเหตุผลได้ว่าสาเหตุที่เราโดนลบโดนแบนเป็นเพราะอะไรขัดจากข้อกฎหมายข้อไหนค่ะ ซึ่งอีลอน มัสก์ก็มองว่าถ้าอยากจะให้ Free Speech เกิดขึ้นจริงในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยอัลกอริทึมต่างๆจะต้องเปิดเผยแล้วก็ตรวจสอบได้ค่ะ เรื่องต่อไปที่เขาจะทำค่ะก็คือการกำจัด spam bot ออกไปให้หมดจากใน Twitter เลยนะ ซึ่ง spam bot เนี่ยมันก็จะมีทั้งพวกโฆษณา ไอ โอ ไปจนถึงไวรัสต่างๆนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นการหลอกลวงออนไลน์ ซึ่งใหม่ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่เราจะกำจัด account เหล่านี้ออกไป เพราะบางทีเราเล่นเองเราก็เจอ account พวกนี้มันก็น่ารำคาญใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะส่งผลทำให้สังคมใน Twitter เนี่ยกลายมาเป็นสังคมที่ไม่มีคุณภาพค่ะ มาถึ ถึงข้อต่อไปที่หลายๆคนเป็นกังวลกันอยู่นะคะ เพราะว่าต่อไป Twitter ทุก Account อาจจะต้องผ่านการยืนยันตัวตนค่ะ เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆเนอะที่อาจจะใช้บัตรประชาชนใช้หน้าพาสปอร์ตหรือแม้แต่การถ่ายรูปการใช้ชื่อให้เหมือนกับตัวจริง ซึ่งเดิมที Twitter เขาก็มีการยืนยันตัวตนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้บังคับให้ทุกคนทำนะ ซึ่งถ้า Elon Musk เข้ามาดูแลในส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้บัญชีของ Twitter ทุกบัญชีที่ไม่ได้ผ่านการยืนยันตัวตน ถูกลบหรือว่าถูกจำกัดการใช้งานค่ะ ซึ่งสิ่งที่จะเปลี่ยนไปถ้า Elon Musk เขาทำแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวความคิดใหม่เนี่ยมองว่าบัญชีต่างๆ พวกแอคหลุมหรือว่าแอคที่ไม่ได้ยืนยันตัวตน ก็อาจจะถูกลบออกไปจาก Twitter นะคะ เพราะว่า Elon Musk อยากจะสร้าง Twitter ให้เป็นสังคมที่ตรวจสอบได้แล้วก็ได้รับการยืนยันตัวตนค่ะ ซึ่งมันก็ไปขัดต่อการใช้งานของคนส่วนใหญ่ใน Twitter เนอะรวมถึงคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยที่เพื่อนใหม่หลายคนเนี่ยมี account เป็น สิบ account เลยนะ เอาไว้ส่องบ้าง เอาไว้ทวิตบ้าง เอาไว้ดูนั่นนู่นนี่บ้าง ก็อาจจะทำให้หลายๆคนมองว่าเสน่ห์ของ Twitter หมดไปค่ะ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่าถ้า Twitter โดนเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้กับแพลตฟอร์มอื่นค่ะ นอกจากนี้เนี่ยการที่อีลอน มัสก์อยากจะให้ Twitter กลายมาเป็น free speech เนี่ยมันก็เหมือนเหรียญสองด้านค่ะทุกคน ด้านหนึ่งมันก็ดีที่เราจะได้พูดทุกอย่างที่เราคิดเนาะ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะมาพร้อมกับการที่เราบูลลี่คนอื่นได้ง่ายขึ้น การที่มีการแทรกแซงทางการเมือง หรือว่าการใส่ข้อมูลเท็จๆข้อมูลที่ไม่ดีลงไปในโลกอินเทอร์เน็ต ก็ต้องมารอดูกันค่ะว่าปัญหาเหล่านี้จะโดนแก้ได้ยังไง อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือในอนาคต Twitter อาจจะมีปุ่มให้แก้ไขโพสต์ค่ะ จริงๆ อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ เพราะว่าเขาก็มีการทดลองระบบในหลายๆ account อยู่ รวมถึง Elon Musk เองเนี่ยเขาก็ดูจะผลักดันในเรื่องนี้ ซึ่งส่วนตัวใหม่เองมองว่ามันค่อนข้างน่ากลัวนะคะ อย่างเช่นใหม่ไปเห็นทวิตของใครที่มัน mass มากๆ แล้วใหม่ไปกด retweet เขาเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่ายอด retweet ไปมากๆ แล้วอยู่ดีๆ เขาก็เปลี่ยนโพสต์นั้นกลายเป็นโฆษณา เท่ากับว่าใหม่อะไป retweet โฆษณาค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยอยากให้มีปุ่มนี้หรือไม่อยากให้มีปุ่มนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สุดท้ายก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะคะว่า Twitter เขาจะเดินไปในเส้นทางไหน แต่ส่วนตัวใหม่มองว่าก่อนหน้านี้อีลอน มัสก์เขาก็ใช้ Twitter ในการปั่นกระแสหนักอยู่แล้ว ถ้าเขาซื้อกิจการ Twitter มาแล้วอีกเนี่ย ต่อไปใครจะเบรกเขาก็คงจะไม่มีแล้วนะคะ เราก็น่าจะได้เห็นการปั่นการโพสอะไรต่างๆของอีลอน มัสก์มากขึ้น นอกจากเรื่องที่อีลอน มัสก์เขาจะมาโพสต์บ่อยขึ้นแล้วเนี่ย ใหม่มองว่าในอนาคต Twitter น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแน่นอน เพราะว่าอีลอน มัสก์ก็เป็นหนึ่งคนที่คิดเร็วทำเร็วแล้วก็ชอบการเปลี่ยนแปลงค่ะ ยังไงก็มาจับตาดูกันต่อไปนะว่า Twitter จะเดินไปในเส้นทางไหน แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ หรือว่าจะแชร์คลิปนี้ออกไปก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ใหม่ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย